สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม นี่ครับ มาขึ้นงานวันนี้ครับ วันนี้มาครับ เสียตั้มครับ เสียตั้มพ่อเอเสียโพสสี่คันครับผม นี่ครับ เห็นนาจะกินเต็มร้อยเลยงานการพระเฮดจะกินเต็มร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อย
มาละสี่ขั้นห้าขั้น
นี่ครับ ท่อที่ขึ้นวันนี้ก็จะเป็นท่อร้อยสิบร้อยหกสิบอ่ะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบจักเมตร
ร้อยเมตร
ร้อยสิบร้อยเมตรครับผม นี่ครับ ขออนุญาตไปทางบริษัท เอส อาร์ ด้วยนะครับ ขออนุญาตทำคลิปด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นหรือเปล่า เป็นหรือเปล่า นี่ครับผม เราจะมาชมการขึ้นกันครับวันนี้ ของผมก็จอดอยู่นู้นครับผม นี่ครับ นี่ครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เจ้า สิงห์ไฮเทคของเราเจ้ายักษ์เขียวครับผม ขับโดยเสียตั้ม นี่ครับ บอกเลยวันนี้ใหญ่ยาวกันหมดแทบทุกคันครับผม นี่ครับ เรื่องสูงไว้ใจทีมงานป่าหำครับผม ผมเล่นอะไรก็เนี่ยทิ้งลงเลยได้ไหมผมว่าเลย ทั้งหมดอย่างนี้คอกรถ มาครับ นี่ครับทีมงานพ่อเอครับผม พ่อเอจัด เอ็ม ร้อยให้แล้วครับ เราสบายไม่ต้องออกแล้ววันนี้ เฮ้ย เอ็ม ร้อยมาแล้ว นี่ครับ แก้วครับผมเที่ยวนี้ บอกได้คำเดียวว่าสูง ต้องเอาใจคนขับโฟล์คลิฟต์หน่อยครับ กินก่อน เดี๋ยวบอกไม่ได้กินอีก นู่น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 ตัวบ่นตัวบ่นอยู่นู่น เดี๋ยว เอาผมมาผมก็เคยกินอยู่ตัว ผมมาเคยเคยกินเลยบออาย ครับนี่ครับเหลือ ต่อเหล็กครับผม โอเคแต่ ดูการต่อเหล็กครับผม นี่ครับต้องต่อท้ายครับผมเพราะว่า ท่อยาวครับผมท่อสูง เรื่องสูงเรื่องใหญ่เรียกใช้พวกผมครับผม นี่ครับเสี่ยแมนครับผม ได้งานวิ่งกับเพราะเสี่ยแมนนี่แหละครับขอบคุณเสี่ยแมนครับผม ครับโอเคครับผมเดี๋ยวรอชมกันต่อ ครับสำหรับการขึ้นข้างหลังครับผม นี่ครับความสูงความใหญ่ไว้ใจพวกเราครับผม โอเคเดี๋ยวเราชมตอนเสร็จเลย นี่ครับ จัดเต็มครับผม โอเคครับรอชมคันต่อไปครับผม เสร็จแล้วครับคันแรกครับผม นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ความสูงความใหญ่ความยาวครับผม คันแรกจัดเต็ม นี่ครับ ท้ายก็จะโยบยาบโยบยาบซะหน่อย เสร็จแล้วครับคันแรกเดี๋ยวเราต่อคันสองครับผม นี่โหดๆใหญ่ๆยาวๆไว้ใจพวกเราครับผม โอเคครับเดี๋ยวชมคันผมต่อ ต่อคันสองครับผม นี่แผ่นขุดนะครับ ท่อผมก็จะเป็นท่อใหญ่ท่อใหญ่หกม้วนแล้วที่เหลือท่อเล็กหมดเลยครับ ท่อเล็กซ้อนหลังครับผม นี่ครับเดี๋ยวรอชมตอนตอนเสร็จกันเนาะ ตอนนี้ก็กำลังไปรื้อของกันอยู่ โอเคครับผม นี่ครับเราก็ได้ขึ้นงานจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ท่อม้วนใหญ่ ม้วนใหญ่หกม้วนครับผม นี่ครับแล้วก็ม้วนเล็ก ม้วนเล็ก แค่นี้ครับ วันนี้นะผม ครับก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ใครชอบกด ใครชอบสำหรับใครชอบคลิปสำหรับสูงสำหรับใหญ่นี่ครับ ก็ขอฝากติดตาม ที่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม